สวัสดีครับ เกตครับ มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้มากรีดยางคือเก่าพี่น้อง กรีดเฮาแต่แล้ว บ่ได้ถ่ายตอนกรีด กรีดแล้วนั่งพัก ถ่ายมันเซาไหล เดี๋ยวพาไปเบิ่งได้หลายส่ำใดแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้หลายอยู่พี่น้อง มันก็สิอันนี้มาสวยป่ะนี่ แง่ป๊อกป๊อก เห็นบ่พี่น้อง กล้องมันเป็นหยัง มันคือกลับบ่ได้วะ พาพี่น้องมาย่างเบิ่งยาง ออกดีเป็นลางต้น ลางต้นก็ออกบ่ดี ไล่บ่ถืก บางทีก็บ่ออกแล้ว ไล่บ่ถืก โอ้ บ่ได้ประโยชน์เลยเด้แนวนี้ ต้นนี้ก็ออกหลายอยู่ ออกหลายเป็นลางต้นนะพี่น้อง ต้นออกต้นบ่ มาสวย มื้อเช้ามาตี 4 ครึ่ง ปกติมาแต่ตี 4 เลยแล้วสวยซ้ำมื้อนี้ ออกดีบ่พี่น้อง พี่น้องมีไผกรีดคือกันอยู่บ่ มีดที่สองหรือมีดที่สาม มีดที่สาม บ่ทันละหลายปานใด หกมีดขายเทื่อ เทื่อก็ห้ามีดขาย แล้วแต่ ห้าหกมีดนี่ล่ะจั่งได้ขาย ยังไหลไวๆ อยู่พี่น้อง ยังไหลดีๆ อยู่ ได้ส่ำนี้เบิดกูปูกับไข่ไหม หยอดน้ำกรดล่ะพี่น้อง คือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก คือเก่านั่นล่ะ หยอดน้ำกรด มันได้ใช้สองมือจับ อันนี้มือเดียวมันเฮ็ดบ่ได้ ทันได้เซาไหลอยู่ เซาไหลก็หยอดคือเก่าล่ะ หยอดแล้วสิได้ไปเฮ็ดเวียกแนวใหม่อีก เซาไหลแล้วต้นนี้ แต่ว่าก็ออกดีอยู่ นี่ทันเซาไหลอยู่ ออกดีซะนะต้นนี้ ต้นนี้ก็ไคแน่ ว่าเซาไหลล่ะ บักต้นใหญ่นี่เป็นจั่งใด ต้นใหญ่นี่ เออ ต้นใหญ่ออกดีอยู่พี่น้อง เซาไหลคือกัน ออกซ้ำสามต้น บ่หั้นเบิดกู้ต้นสิไคอยู่ เบิ่งต้นนี้เบิ่ง ต้นนี้ก็ไคแน่อยู่ดอก บ่แม่นหน้าหนาวออกบ่หลายแล้ว เซาไหลไปนำ กรีดยางหน้าฮ้อนก็แนวนี้แหละ <coughs> พอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิอัปเดตให้เบิ่งว่าไปเฮ็ดหยังต่อ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ไผเข้ามาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมานำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า